สวัสดีค่ะ วันนี้งานประชาสัมพันธ์สภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย เราจะพาทุกท่านไปชมการดำเนินงาน โรงเรียนการกำจัดขยะ และวิธีดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเราค่ะ
หนึ่ง ช่วยกันรักษาความสะอาดอาคารสถานที่ โดยการแบ่งเขตรับผิดชอบ สอง ส่งเสริมให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะค่ะ
สำหรับสถานีแยกขยะในโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยนะคะ ที่ขยะที่เราแยกนะคะ ก็จะเป็นให้เด็กรู้ว่านี่คือขยะที่เป็นพลาสติกนะคะ ขยะใบไม้ที่พบในโรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็พวกโลหะมีบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือพวกกระดาษ
ธนาคารขยะโรงเรียนของเราจะรับซื้อขยะจากนักเรียนทุกวันพฤหัส เงินส่วนหนึ่งจะนำไปฝากธนาคาร และเงินอีกส่วนหนึ่งจะนำมาซื้ออุปกรณ์การทำความสะอาดค่ะ
โดยใช้แก้วและขวดน้ำส่วนตัวค่ะ
คือผลิตภัณฑ์จากการรีไซเคิลขยะค่ะ
เอะแล้วเศษอาหารจากโครงการอาหารกลางวันที่มีครูและนักเรียนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจะเอาไปทำอะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อ น้ำหมักชีวภาพ
แล้วครับน้ำหมักชีวภาพมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ครับ หนึ่ง น้ำ ยี่สิบ ลิตร สอง เศษอาหาร สาม กากน้ำตาล สี่ อี เอ็ม ครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่กากน้ำตาลลงไป หนึ่ง ลิตร ขั้นตอนที่สอง ใส่ เอ็ม สอง ฝา ขั้นตอนที่สาม คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนที่สี่ ใส่น้ำลงไป ยี่สิบ ลิตร เสร็จแล้วปิดฝาครับ เมื่อผ่านไปเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ เราก็นำเศษอาหารเหล่านี้ใส่ลงไปในถังหมักชีวภาพ ปิดฝาไว้รอเป็นเวลา สิบสี่ วัน เมื่อผ่านไปเป็นเวลา สิบสี่ วัน กรอกใส่ขวดเพื่อง่ายต่อการใช้งานครับ
อืมเอาเลยเทเลยค่ะ
เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่นะครับ มีนักเรียนทั้งหมดถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คน ของเหลือใช้จากนักเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละวันก็มีเยอะในการบริหารจัดการขยะนั้นโรงเรียนเราได้ใช้หลัก สาม อาร์ คือ Reuse Reduce และ Recycle จากการดำเนินการของเราก็ทำให้โรงเรียนสะอาด นักเรียนมีระเบียบวินัย แล้วก็ได้ประโยชน์จากขยะ
จากการที่โรงเรียนและชุมชนร่วมกันลดขยะทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น
รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนต้นแบบคาร์บอนต่ำ
Low Carbon Green School ตามโครงการศรีสะเกษเมืองคาร์บอนต่ำ
การเข้าร่วมประกวดชุดรีไซเคิลในงานเทศกาลอาหารปลอดภัย เทศบาลตำบลกำแพงค่ะ
ป้างคะสำหรับการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ และวิธีดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรา
อย่าติดตามผลงาน เราสำหรับวัน
สำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย